มาแล้วค่ะ อาจารย์หมี วันนี้อาจารย์หมีไม่ได้มาคนเดียวนะคะ อาจารย์หมีอยู่ที่ร้าน
สุขใจ by Pata Obasan ค่ะ
ว้าว แค่ชื่อก็น่าค้นพบแล้วล่ะค่ะว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำนี้นะคะ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณโหน่ง ช่วยบอกได้ไหมคะว่า เป็นยังไงมายังไงสำหรับร้านสุขใจนี้คะ
ก็ร้านนี้จริงๆแล้วเราเป็นร้านอาหารไทย เราเรียกตัวเองว่าเป็นร้านอาหารไทยต้นตำรับที่ไร้เนื้อสัตว์
ว้าว
ค่ะ ก็คือทั้งร้านเนี่ยก็จะเป็นมังสวิรัติค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ตัว recipe เองก็ยังมีความเป็นต้นตำรับครัวไทยแบบครัวแม่อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ซึ่ง เอ่อ ต้นฉบับของ recipe ก็คือป้าตาโอบะซัง
ค่ะ
คำว่าจริงๆก็คือป้าตา แต่ว่าป้าตาเนี่ยมีชื่อเสียงในญี่ปุ่น มีคนญี่ปุ่นบินมาเรียนกับแกเยอะมาก
โอ้โฮเป็นคนไทยใช่ไหมคะป้าตา
แล้วก็เป็นคนไทยป้าตาเป็นคนไทยอะค่ะ <chuckles>
อ๋อ <chuckles>
แล้วทุกวันนี้ป้าตาก็อยู่ที่แม่แตงค่ะจะมีบ้านสวนของตัวเอง
อืม
แล้วก็คำว่าโอบะซังก็คือแปลว่าป้า
อา เหมือนโอบะจัง
ก็เลยเป็น ใช่ ก็เลยเป็น แบบว่า เหมือนโอบะจังก็เลยเป็นแบบว่าป้าตาโอบะซัง
<laughs> อา
ก็จะเป็น เอ่อ เจ้าของสูตร ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นคุณครูชีวิตของโหน่งคนหนึ่งค่ะ
คุณครูชีวิต ลึกซึ้งมากค่ะ
<chuckles>
ว้าว อย่างงั้นขอแอบส่องดูชีวิตได้ไหมคะว่า มันเป็นยังไงคะ ลึกซึ้งจัง
ได้เลยค่ะ ของ ของโหน่งใช่ไหมคะ ชีวิตของโหน่งก็ อ่า ปัจจุบันเป็นเจ้าของ เอ่อ บริษัทชื่อ dot P นะคะ เป็นบริษัท branding โฆษณา branding ซึ่งก็เป็นอาชีพหลักที่เปิดมาประมาณ
อะฮะ
แปด ปีละ
อะฮะ
ถ้าเกิดย้อน ย้อน ย้อนกลับไปก็จบนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพนะคะ
ว้าว
แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ทำงานบริษัทมีเดียก่อน
อือฮึ
แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นทีมการตลาดที่ขายมีเดีย ทำจอที่เป็นแบบเหมือน out of home สมัยนั้นที่เป็นจอแบบจอ แอล อี ดี พารากอนจอใหญ่ๆ
ว้า
อะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ทำการตลาด
ว อันนี้ต้องบอกเป็นผู้นำทางด้าน
สมัยนั้น <laughs> สมัยนั้นค่ะ
เอ่อ ไฮเทคสมัยนั้นเลยนะคะ ว้าว
แล้วก็ตอนนั้นเรามีหน้าที่ขายมีเดียอะค่ะอาจารย์
อือฮึ
แล้วเราลูกค้าเราอะเป็นเอเจนซี่
อะฮะ
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเก็บประสบการณ์ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวอีกสองปีอะฉันจะไปเป็นเอเจนซี่
อือฮึ
เราก็ทำแบบนั้นจริงๆ
เย
ก็คือก็ไปเป็นเอเจนซี่
้
แล้วก็เข้าไปได้ที่ McCann World Group ก็เป็นเอเจนซี่ที่ก็ worldwide
โอเค McCann ดังมากค่ะ ขอบอก
<chuckles> แต่สมัยนั้นด้วยความวัยรุ่นเราก็จะเจอ account แบบว่า Heineken
<laughs>
แล้วก็เบียร์
อ้อ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย บ้าง <chuckles> แล้วก็ตอนนั้นลูกค้าก็เป็นแบรนด์ใช่ไหมคะ เราก็มีความรู้สึกเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวฉันจะไปเป็นแบรนด์ ก็คือมันก็จะถูกขยับขึ้นมา
อืม ตามฝันทีละสเต็ปจริง
ตามฝันที่ละสเต็ปแล้วก็เราก็ตั้งใจทำแบบนั้น
ๆ นะ
ก็คือพออยู่ McCann ได้สักสามปี วันนั้นก็ เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว จะ ฉันจะไปเป็นแบรนด์ ตอนนั้นมี สอง บริษัท บริษัทแรกคือ True
True Corporation
ใช่ค่ะ แล้วบริษัท สอง ที่ไปสัมภาษณ์คือแสนสิริ
อะฮะ
ทีนี้คุณพ่อก็บอกว่า ลองไปธุรกิจที่เป็น Real Estate ดูดีไหม
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ดีลแบบสาย Consumer เยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกที่ ที่เขาเริ่มทำเรื่อง branding แล้วก็จะเอาจริงเอาจังกับ branding อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็น Day one เลยค่ะ แล้วก็ได้เข้าไปทำ branding ทีเนี้ยสมัยนั้น
บุกเบิกอีกแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ แล้ว
อืม
แล้วก็ทำส่ง ดูถูกส่งไปทำทุกอย่าง ก็คือดู corporate branding ด้วย แล้วก็ดู ซี เอส อาร์ด้วยค่ะ
อะฮะ
ซี เอส อาร์ ก็คือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ทำงานกับ
อืม
UNICEF
อะฮะ
แล้วก็เราก็เป็น donor ในสมัยนั้นค่ะอาจารย์
อะฮะไม่ใช่ Ambassador ใช่ไหม?
เป็น donor ไม่ใช่ <chuckles> เป็น donor ต้องเอาเงินไปให้เขา
<laughs>
<chuckles> เป็น donor ที่ในกองทุนฉุกเฉิน
อะฮะ
ทีเนี้ยเขาก็จะมีจังหวะที่เขาจะเชิญเราไปดูว่า สถานการณ์ฉุกเฉินทั่วโลกที่ทำไมเขาถึงต้องการเงินน่ะมีอะไรบ้าง
อืม
หนูก็มีโอกาสได้ไปซีเรีย ไปชายแดนที่ช่วยเรื่องซีเรียเนี่ยประมาณ สาม ครั้ง
อะฮะ
ไป เอ่อ Earthquake
ช่วงที่เขาตะลุมบอนกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ
เก่งอะ
ไปถ่ายทำ ไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตอน Earthquake เนปาล
<chuckles>
ก็ได้มีโอกาสที่จะแบบทำ fundraising แล้วก็ไปดูพื้นที่ก็เลยเป็นอีกมิติหนึ่งของชีวิตที่แบบ
อืม
อันนี้ฉันทำ branding แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ช่วยสังคม
อืม
หลังจากนั้นก็ทำได้
อืม
สิบ กว่าปีค่ะอาจารย์ แต่ได้ทำทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ ใน ในองค์กร
ค่ะ
ได้ดูหลังการขายอะไร ส่งให้เราไปในทุกส่วนของบริษัท
อา
เพราะฉะนั้นเรา เราจะเห็นทุกมิติ
เออ
ว่าข้างในเป็นยังไง สิ่งที่เราจะส่งต่อให้ลูกค้าเราเป็นยัง
ค่ะ
แล้วก็พออายุ สี่สิบ <chuckles>
<chuckles>
ก็
Uh-oh ไม่บอกว่าอายุตอนนี้เท่าไร
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นมันแบบว่าเป็น media ใช่ไหมคะ
อะฮะ
media เสร็จปุ๊บ ฉันต้องไปเป็นเอเจนซี่ เอเจนซี่เสร็จปุ๊บฉันต้องไปแบรนด์
อือฮึ
อา พอสิ้นสุดที่แบรนด์เสร็จปุ๊บ ก็แบบเอาล่ะ ฉันจะต้องไปประกอบธุรกิจของตัวเอง
อื
เพราะว่าถ้าช้ากว่า
ม
สี่สิบ นั่นแปลว่า สี่สิบถึงห้าสิบ หน่งก็จะต้องขึ้นไปเป็น management แล้วหน่งก็จะรู้สึกว่า หน่งจะต้อง
ลงยากแล้วตอนนั้น <laughs>
ใช่ แล้วก็ แล้วก็คือต้องเป็นอย่างนั้นตลอด หน่งก็เลยไม่ แล้วความยากมันคือว่า ไอ้ สิบ ปีเนี้ยมันเป็น สิบ ปีที่สนุกมาก
ว้า
เจ้านายก็ดีมาก
ว
ทุกอย่างมันดีมาก
อืม
แล้วเราสามารถที่อยู่ใน comfort zone ได้แหละ ในการตัดสินใจนั้น
อื ม
แล้วลาออกวันที่ได้โพรโมต
ว้า
<chuckles>
ว Amazing นะคะ